อยากนอนหรอบ่นางละบายสีโรงเรียนให้มา อยากนอนก็อยากนอนเก้าโมงปลายนั่งขั้นได้แล้วตั้งใจละบายสี งามบ่ใส่เบิ่งดูซันตาคลอสเทียนซันตาคลอสบ่งามอยู่ดี คนก็อยากนอนแล้วเรียกบาทก็เห็ดแล้วเลยหนาคนอยากนอนน้ำก็ท่านได้อาบได้เลย
เจ็บ
ฮะเจ็บมือแล้วอะไร
ยังมาใบอันหัวมัน
จะเสียเอาสีหยังหัว
หมู
หืม
หมูตาหมู
สีตะหมูโอ้ยสิได้มาหยังเด้อดหลับอดนอนสิได้มาหยังเด้ให้คะแนนตัวเองดูมาหยังหืมให้มาหยังโอ้สิบมั่นใจแท้ละบายสีฮอดบ่ละเอียดคักซ้ำอืม